แพทย์ก็จะทำให้เหมือนเติมเต็มปัจจัยที่ 2 เข้าไป ปัจจัยที่ 3 จะเป็นเรื่องสำคัญที่แตกต่างจากที่อื่น ก็คือมีการสัมมนา มีการทำ conference ในหมู่แพทย์ ไม่ว่าจะรักษาผู้ป่วยความยุ่งยากระดับไหนนะครับ มีการคุยกันก่อนเตรียมตัว brainstorm ให้เรียบร้อย หลังจากที่เรารักษาดูแลผู้ป่วยแล้ว เราก็ยังมีการทำ self evaluation คือประเมินตนเอง เพื่อพัฒนาต่างๆ ให้จุดที่ต้องพัฒนาได้รับการพัฒนาเพิ่มยิ่งขึ้น ยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งทำให้ศักยภาพความสามารถและคุณภาพของการดูแลรักษาคนไข้ของเราพัฒนายิ่งขึ้น จึงเกิดการจัดลำดับเป็นอันดับหนึ่งเช่นนี้ครับ ครับ คือวันนี้เนี่ยตัวเลขคนที่เป็นโรคข้อเสื่อมจริงๆเนี่ยมันอาจจะหาได้ยากนะครับ แต่เราจะพบว่าสถิติประชากรในปี 2567 มีคนที่อายุเกิน 60 ปีของประเทศไทยนี้นะครับ ปัจจุบันเกิน 20%ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ทราบกันดีว่าในกลุ่มคนที่อายุมาก เช่นเกิน 40 ปีเป็นต้นไป ปัญหาโรคข้อรับน้ำหนักเสื่อมก็จะทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่เดาได้ว่าในแต่ละปีที่ผ่านไปปริมาณคนไข้ที่มีปัญหาโรคข้อ หรือโรคข้อเสื่อมก็จะทวีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
โดยปกติแล้วมันต้องมีหลายส่วนประกอบกันนะครับ ส่วนแรกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้รักษาที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ที่จะมองออกว่าการแก้ไขปัญหา มีวิธีทางไหนที่จะแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะให้ได้ผลดีที่สุด และต้องมีประสบการณ์ในการผ่าตัดมาแล้ว รู้ว่าการผ่าตัดที่ยุ่งยากนั้นผ่าตัดยังไง และอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากไม่ได้น้อยไปกว่าอันอื่น คือว่าถึงแม้หลาย ๆ คนจะรู้ แต่รู้ไม่ตรงกัน รู้ต้องถูกต้อง รู้แล้วมีความพร้อมหรือเปล่า รู้แล้วมีเครื่องมือที่พร้อมหรือเปล่า รู้แล้วมีบุคลากรที่พร้อมหรือเปล่า ที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะฮะ ซึ่งทั้งสามปัจจัยนี้ผมมั่นใจว่าประสบการณ์เครื่องไม้เครื่องมือ และความรู้ความสามารถของทีมแพทย์ของ ศูนย์ของเรารับรองว่าไม่น้อยหน้าที่ใดใน เอเชียนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับจริงๆ การใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในการทำผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมนะครับ ประโยชน์สูงสุดของคนไข้จริงๆก็คือ เราสามารถปรับแต่งเทคนิคการผ่าตัดให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการผ่าตัดก็จะออกมาเป็นที่พึงพอใจของผู้ป่วยนะการผ่าตัดข้อเทียมโดยใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับ ก็มีความสามารถที่เราสามารถปรับแต่งเทคนิคการผ่าตัดให้เหมาะกับคนไข้แต่ละคนได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเมื่อการผ่าตัดออกมานะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นที่พึงพอใจของผู้ป่วยได้มากกว่าเทคนิคการผ่าตัดเดิม นอกจากนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะเพิ่มอายุการใช้งานของข้อเทียมได้นะครับ ให้ยืนยาวนานต่อไปขอบคุณครับ
คีย์หลักของการให้การดูแลรักษาผู้ป่วยหลังผ่าตัดนะฮะที่จะทำให้คนไข้สามารถกลับไปใช้งานข้อของเขาที่มาผ่าตัดได้โดยรวดเร็วและ สมบูรณ์ที่สุดก็คือทีมแพทย์ของเรานะฮะทีมแพทย์ของเรามีความเชี่ยวชาญตั้งแต่เริ่มการผ่าตัดแล้วนะครับและทีมสาขาของทีมไม่ว่าจะเป็น ทางฝ่ายแพทย์ดมยาหรือว่าแพทย์ เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่จะช่วย สามารถที่จะ ปรับแต่งโปรแกรมการ ฟื้นฟูของผู้ป่วยให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละคน เพราะผู้ป่วยทุกคนเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าโอเคมันจะไป1 2 3 4ได้เท่ากันแต่แต่ละคนเนี่ยจะต้องมี step ในการที่จะ progress และอย่างที่ผมได้กล่าวตอนอยู่ในห้องแล้วก็คือ ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือความต้องการของคนไข้เขาต้องการ activity อะไรซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ adjust ปรับเปลี่ยนโปรแกรมการฟื้นฟูให้เขาให้เหมาะสมนี่ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้คนไข้มีความพึงพอใจและสามารถกลับไปใช้งานข้อของเขาในสิ่งที่เขาอยากทำได้เร็วและประสบความสำเร็จในทุกวันนี้